หนทาง นี่ทางเข้าบ้านวังกอเด้อเมืองคำเกิดแขวงบริคำใส เจ้าเบิ่งอ้าวไปก็บ่ได้เจ้าเอ้ยนี่ <laughs> แม้แต่เปิดเกิบยาก ยังบ่ยากไหว นี่ควันรถ ควันรถไป ตาย พิลึกฮึกหืน
สิรถอะไร
จักสิรอดคนสิรอดหรือรถสิรอด <laughs>
มา
เอาคันใดมาก้อนก็มา
ต้องมาขึ้นสูงนี่
บ่เอาเอาเอาตีนสุปตุนะ
อืม วิ่งร้านนี้
นะ โอ้ตาย แบบนี้ละตายเลย ตายน้ำขี้ตก ทางนี่แหละ
สเลงแหงสิ
เอฟซีปากกาขึ้นนำด้วยเนาะ
นี่มันบนยมเลย
บอกว่าสลิงแหงกัน รถตู้ อืมอืมอืม อ๋อแหงสมควรนะเฮ้ยกันรถเนี่ย เฮาทำเองแล้วเหรอเฮา
เอาลงไปยม เอาลงไปยืดถ่ายรถ เออไม่ได้
เออ
ลงยกถ่ายรถขึ้นเลย
<laughs> มึงยอมถ่ายรถ ให้สดสีตังแล้วเหยมึงวะ ให้เลยหาขึ้นเลยหาขึ้นเลยทองจะได้บ่
ได้รถตู้
รถตู้ให้เลยรถตู้มันต่ำกว่านะสูงกว่า โอ้ยตาย ตายตาย ขี้ตม เพื่อสิฮอดในเมือง หายใจทิ่มครึ่งหนึ่งละ
หยุด ไป
และนำรถ <laughs> โอ๊ยตายตาย เออเออ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเลยทางเนี้ย หาไว้เลยหายุถ่ายรถไปยังใครเลยไปเนี่ย หายใจกันมาทั่วท้อง <laughs> ขออนุญาตบาดคำ <laughs> หากระสีออกเลย ทั้งข้างทั้งขี้บ้าง ทั้ง ทั้งขี้ทั้งหาก มันเป็นจักใดมันเก่า <laughs> เอาทางขี้ทางห้าง ส่องเอาลุงผัดปลากระเลอมา
สาวมาจะใกล้ป้าจะไป
<laughs>